มงคลสามสิบแปดบทที่สิบหกประพฤติธรรม ประพฤติธรรม หมายถึงการปฏิบัติตนตามหลักธรรมหรือความถูกต้องดีงาม ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรมและจริยธรรม โดยยึดหลักความดีความยุติธรรมและความเมตตาเป็นหลักการประพฤติธรรมมักเกี่ยวข้องกับการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นและการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมหรือศาสนา ตัวอย่างขององค์การประพฤติธรรมได้แก่ การพูดความจริงการไม่ทำร้ายผู้อื่นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของสังคมการมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่น การประพฤติธรรมเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่สงบสุขและเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยแต่ละศาสนาและวัฒนธรรมอาจมีแนวทางหรือหลักธรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยรวมแล้วล้วนส่งเสริมให้บุคคลประพฤติตนในทางที่ดีงามและมีจริยธรรม ประโยชน์ขององค์การประพฤติธรรม การประพฤติธรรมมีประโยชน์หลายประการ ทั้งต่อตนเองและสังคมดังนี้ ประโยชน์ต่อตนเองหนึ่ง จิตใจสงบการประพฤติธรรมช่วยให้จิตใจสงบ ไม่มีความกังวลหรือความกลัวจากการทำผิดสอง สร้างความน่าเชื่อถือคนที่ประพฤติธรรมมักได้รับความไว้วางใจและความนับถือจากผู้อื่นสาม พัฒนาตนเองการทำความดีช่วยให้เกิดการพัฒนาทางจิตใจและคุณธรรมสี่ ชีวิตมีความสุขการอยู่กับความถูกต้องทำให้ชีวิตมีความสุขและปราศจากความขัดแย้ง ประโยชน์ต่อสังคมหนึ่ง สร้างความเป็นธรรมการประพฤติธรรมช่วยลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความยุติธรรมในสังคมสอง เสริมสร้างความสามัคคีเมื่อทุกคนประพฤติธรรมสังคมจะมีความสงบสุขและสามัคคีสาม เป็นแบบอย่างที่ดีการประพฤติธรรมสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำตามสี่ ลดปัญหาสังคมการทำความดีช่วยลดปัญหาอาชญากรรมและความขัดแย้ง ประโยชน์ในระยะยาวหนึ่ง สร้างวัฒนธรรมที่ดีการประพฤติธรรมช่วยสร้างวัฒนธรรมที่เน้นความดีและความถูกต้องสอง ส่งเสริมความยั่งยืนสังคมที่ทุกคนประพฤติธรรมจะมีความยั่งยืนและมั่นคง โดยสรุปการประพฤติธรรมไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาตนเอง แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมและโลกโดยรวม วิธีการประพฤติธรรม การประพฤติธรรมหมายถึงการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและยุติธรรม โดยคำนึงถึงความถูกต้องความดีและความยุติธรรมเป็นหลักต่อไปนี้เป็นแนวทางในการประพฤติธรรม หนึ่ง ยึดหลักความถูกต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ของสังคม ไม่เอาเปรียบผู้อื่นและไม่ทำผิดศีลธรรม สอง มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่นไม่โกหกไม่หลอกลวงและไม่คดโกง สาม มีความยุติธรรม ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติไม่ลำเอียงและให้ความเป็นธรรมกับทุกคน สี่ มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองไม่ปัดความผิดให้ผู้อื่นและพร้อมแก้ไขข้อผิดพลาด ห้า มีเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและไม่ทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกายและใจ หก เคารพสิทธิของผู้อื่น ยอมรับความแตกต่างและไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เจ็ด พัฒนาตนเองอยู่เสมอ หมั่นเรียนรู้และปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นทั้งทางความคิดและการกระทำ แปด ไม่ละโมบ รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีไม่โลภหรือแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ถูกต้อง การประพฤติธรรมไม่เพียงแต่ทำให้สังคมดีขึ้น แต่ยังช่วยสร้างความสุขและความสงบในใจของตนเองด้วย การประพฤติธรรมในพุทธศาสนา การประพฤติธรรมในพุทธศาสนาหมายถึงการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์และเข้าถึงความสุขที่แท้จริง โดยมีหลักสำคัญที่เรียกว่า ไตรสิกขา ซึ่งประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญาดังนี้ หนึ่ง ศีล ศีลสิกขา ศีลคือการรักษากายและวาจาให้เรียบร้อย ไม่ก่อความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น โดยการปฏิบัติตามหลักศีลห้าหรือศีลแปดสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดศีลห้าได้แก่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์สอง เว้นจากการลักทรัพย์สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกามสี่ เว้นจากการพูดเท็จห้า เว้นจากการดื่มสุราและเสพของมึนเมา สอง สมาธิ สมาธิสิกขา สมาธิคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านมีความสงบและแน่วแน่ โดยการฝึกสมาธิผ่านการนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อให้จิตใจมีความเข้มแข็งและพร้อมที่จะพัฒนาปัญญา สาม ปัญญา ปัญญาสิกขา ปัญญาคือการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของชีวิตและสรรพสิ่ง ผ่านการศึกษาธรรมะและการคิดวิเคราะห์อย่างถูกต้อง โดยปัญญาเป็นขั้นสูงสุดที่ช่วยให้เข้าใจในหลักอริยสัจสี่ได้แก่หนึ่ง ทุกข์ความทุกข์ สอง สมุทัย สาเหตุของความทุกข์ สาม นิโรธ การดับทุกข์ สี่ มรรคทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ การประพฤติธรรมในชีวิตประจำวันความมีเมตตา การแสดงความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นความกตัญญู การรู้คุณและตอบแทนบุญคุณความอดทน การฝึกฝนตนเองให้อดทนต่อสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ความไม่ประมาท การใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่หลงไปกับความสุขหรือความทุกข์ชั่วคราว การประพฤติธรรมในพุทธศาสนามีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาตนเองทั้งทางกาย วาจาและใจจนสามารถบรรลุถึงความสงบสุขที่แท้จริงและหลุดพ้นจากวัฏสงสารในที่สุด